สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาอัปเดตข่าวนะก็ตอนนี้ทาง Bitazza นะครับซึ่งเป็นแพลตฟอร์มซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอล อันดับต้นๆของไทยนะก็ได้มีการจับมือสร้างความร่วมมือนะครับกับทาง Tradingview นะครับซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มที่สามารถจะใช้วิเคราะห์กราฟได้ดูสินทรัพย์ได้ทั่วโลกนะครับแล้วก็เรียกว่าเป็นโปรแกรมการดูกราฟที่นักเทรดทั่วโลกเนี่ยเลือกใช้ก็คือมีผู้ใช้งานเนี่ยกว่าเกือบ 100 ล้านรายทั่วโลกเลยทีเดียวนะก็ตอนนี้เนี่ย ทาง Bitazza นะก็เข้ามาเป็น partner กับทาง Tradingview เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าหลังจากที่เกิดความร่วมมือนี้แล้วเนี่ย ทาง Bitazza จะสามารถใช้งานฟีเจอร์อะไรได้บ้างนะครับที่อยู่บน Tradingview นะครับ หลังจากที่ทาง Bitazza นะครับได้มีการสร้างความร่วมมือกับทาง Tradingview ต่อไปนี้ครับคือเราสามารถที่จะ search ดูราคาเหรียญนะครับที่เทรดอยู่ใน Bitazza เนี่ยโดยที่ราคาที่อยู่ใน Tradingview เนี่ยจะเป็นราคาที่ซื้อขายในแพลตฟอร์มของ Bitazza โดยตรงเลยเนี่ยเช่นอันนี้ปรากฏขึ้นมาแล้วนะก็อันนี้จะเป็นราคา Bitcoin คู่ ไทยบาทนะครับที่ซื้อขายในแพลตฟอร์มของทาง Bitazza นะครับจะเห็นนะครับว่าก็จะมีโลโก้ของ Bitazza เนี่ยอยู่ตรง เมนูของ Tradingview เลยนะจากเดิมที่เวลาก่อนหน้านี้ครับถ้าเกิดเราจะวิเคราะห์กราฟ Bitcoin นะฮะ เราจะต้องไปดูในราคาครับของใน Exchange อื่นนะครับแต่ว่าต่อไปนี้เนี่ยเราสามารถจะดูราคา Bitcoin นะครับที่เราใช้งาน Bitazza เนี่ยดูใน Tradingview ได้เลยนะก็ลองคลิกเข้าไปดูนะก็ ตรงนี้ครับก็จะเป็นราคาที่อยู่ในกระดานของ Bitazza เลยเพื่อ ตรงนี้ครับเพื่อให้ผู้นักเทรดเนี่ยสามารถที่จะได้ราคาที่เคลื่อนไหวแบบ real time เลยนะก็ช่วยให้เราสามารถที่จะตัดสินใจซื้อขายได้อย่างแม่นยำนั่นเองนะก็นอกจากเหรียญขนาดใหญ่อย่าง Bitcoin นะครับเหรียญ Market Cap รองลงมาก็อย่างเช่นอย่างเหรียญ Cent หรือ Century เนี่ยครับถ้าเราดูในแพลตฟอร์ม Tradingview เนี่ยจะเห็นได้ว่าจะมีราคาของเหรียญ Century นะครับทั้งไม่ว่าจะเป็นBitazza Thailand นะครับที่เป็นคู่กับเงินบาทตรงนี้นะครับก็ทาง Bitazza Global นะที่เป็นคู่กับUSDT ตรงนี้ด้วยนะก็สำหรับฟีเจอร์นี้ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่ามีคู่เหรียญครบทุกตัวเลยครับที่ซื้อขายใน Bitazza เนี่ยสามารถที่จะดูได้ในแพลตฟอร์ม Tradingview นะก็ถือว่าเป็นความร่วมมือที่เป็น benefit มากๆเลยนะครับสำหรับผู้ใช้งาน Bitazza นะครับนอกจากนี้เนี่ย ก็ยังสามารถจะใช้งานกราฟราคาได้อย่าง real time นะครับ เรียกว่า ก่อนหน้านี้ราคาที่ดูใน Tradingview อาจจะไม่ real time 100% แต่ว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยครับเราสามารถที่จะดูกราฟของเหรียญที่เราซื้อขายใน Bitazza นะครับสามารถดูผ่าน Tradingview ได้เนี่ยราคาจะเคลื่อนไหวแบบ real time นะแล้วก็สามารถติดตามอัปเดตข่าวสารได้อีกด้วยนะรวมถึงว่า ยังสามารถที่จะช่วยเราในการแจ้งเตือนเมื่อราคาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ สามารถแจ้งเตือนได้ผ่านทางแอปนะครับหรือจะเป็นการส่งอีเมลหรือว่าส่ง SMS เนี่ย เข้ามาได้ด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยยังสามารถที่จะใช้งาน Indicator ได้อย่างหลากหลายเลยทีเดียวนะตรงนี้เนี่ยทาง Tradingview นะครับก็จะมี Indicator นะครับ เรียกว่านับร้อยกว่ารูปแบบเลยนะครับที่เราสามารถที่จะใช้งานได้นะจากเดิมที่ บาง Indicator เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ใช้งานฟรีนะแต่ว่าถ้าเกิดมีการใช้งานนะครับ ผ่านทางความร่วมมือกับทาง Bitazza เนี่ยก็จะสามารถใช้งาน Indicator นะครับที่ มันมีความหลากหลายนะครับแล้วก็เหมาะสมกับนักเทรดทุกรูปแบบเนี่ยสามารถใช้งานได้เลยนะก็ถือว่าเป็นความร่วมมือที่ สามารถที่จะช่วยให้นักเทรดของ Bitazza เนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับในการที่จะวิเคราะห์การเทรดเนี่ยได้อย่าง ครบครันนะแล้วก็ ไม่โดยที่ไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมด้วยนะครับนอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ที่เราสามารถที่จะปรับแต่งเมนูนะครับให้เราสามารถที่จะทำ โปรแกรมการเทรดอย่างอัตโนมัติได้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นเพียงแค่ในเฟสแรกนะครับ สำหรับความร่วมมือระหว่างทาง Bitazza นะครับแล้วก็ทาง Tradingview เท่านั้นนะต้องจับตาดูนะครับว่าในเฟสต่อไปเนี่ยครับ สำหรับผู้ใช้งาน Bitazza เนี่ยสามารถที่จะซื้อขายคริปโตนะครับโดยตรงเลยเนี่ยผ่านทาง Tradingview ได้เลยนะก็คือหลังจากที่เรามีการดูกราฟตรงนี้ครับสามารถที่จะส่งคำสั่งได้เลยเช่นตรงนี้เนี่ย เรามีการวิเคราะห์แนวรับนะครับว่า ราคาเหรียญเนี่ยอาจจะมีลงมาแนวรับตรงแถวๆนี้นะครับ และเมื่อราคาเหรียญมันลงมาเนี่ยเราสามารถที่จะส่งคำสั่งนะครับ ผ่านทาง Tradingview ได้เลยซึ่งมันก็เป็นเมนูนะครับเป็นที่ค่อนข้างจะสะดวกสบายมากๆเลยสำหรับนักเทรดนะครับเพราะว่าการที่เราดูกราฟแล้วก็เทรดไปเลยเนี่ยมันเห็นภาพที่ค่อนข้างชัดนะครับว่าราคาเนี่ยมันเคลื่อนไหวไปในทางไหนนะครับมีแนวรับแนวต้านยังไงตรงนี้นะครับโดยที่ไม่ต้องกลับไปที่เมนูแอปเทรดได้เลยสามารถที่จะ เทรดผ่าน Tradingview ได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นความร่วมมือในเฟสที่2นะก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่าจะมีฟีเจอร์อะไรใหม่ๆที่เกิดขึ้นกับความร่วมมือระหว่าง Bitazza และก็ Tradingview นะครับก็ถือได้ว่าเป็นแพลตฟอร์มซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลจากไทยรายแรกเลยนะครับที่มีความร่วมมือกับทาง Tradingview นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีการอัปเดตข่าวสั้นๆตามนี้นะครับว่า ทาง Bitazza เนี่ย มีความร่วมมือกับ Tradingview แล้วนะครับก็โปรดติดตามในฟีเจอร์ต่อๆไปนะครับว่าจะมีอะไรต่อไปนะฮะก็คลิปนี้ก็เนื้อหาประมาณนี้นะก็ยังไงก็ช่วยกด Subscribe นะครับให้กับช่อง YouTube ด้วยนะก็ช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับว่าถ้าเห็นว่ามันมีประโยชน์นะก็เดี๋ยว พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ